สวัสดีครับวันนี้ก็กลับมาอยู่กับปิวกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้นะครับปิวก็จะมารีวิวเจ้าตัว realme C17 นะครับก็ ปิวได้ไปซื้อมานะครับในราคาอยู่ที่ 4,999 บาทนะครับก็ประมาณ 5,000 มีทอนพอดี ก็ตัวนี้นะครับปิวซื้อมา ให้พี่นะครับ เพราะว่าเครื่องเก่ามาได้พังไปแล้วนะครับ ก็เลยซื้อตัวนี้มาให้นะครับ ก็ที่ปิวไปดูมาตอนแรกปิวกะว่าจะเลือกเอาตัว Redmi 10 Redmi Note 10 อ่ะอันนั้นก็สวยนะ แต่ปิวว่าไอ้ตัวเนี้ยมันน่าจะตอบโจทย์กับพี่ปิวมากๆปิวก็เลยเลือกไอ้ตัว realme C17 มาเลยนะครับ ก็สำหรับใครที่เข้ามาชมคลิปนี้แล้วนะครับ ยังไม่ได้กดติดตามหรือกด Subscribe ให้กับปิวนะครับ อย่าลืมกดติดตามปุ่มสไลด์ข้างล่างนี้ได้เลยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ปิวนะครับเดี๋ยวเราไปชมคลิปกันดีกว่าว่านะครับในคลิปนี้นะครับเจ้าตัว realme C17 นี้นะครับจะมีความโดดเด่นขนาดไหนล่ะครับ ไปติดตามชมคลิปกันเลย เจ้าตัว realme C17 นี้นะครับก็ด้านหลังกล่องเขาจะมีสเปคบอกคร่าวๆนะครับ ซึ่งตัวสเปคนี้นะครับก็เขาจะชูจุดเด่นใน 4 เรื่องด้วยกันนะครับ ก็ มีจุดเด่นอย่างแรกนะครับ ก็จะเป็นจอขนาด 90 เฮิรตซ์นะครับ เป็น Smooth Display In Display Selfie นะครับ ก็แบตเตอรี่ขนาด 5,000 มิลลิแอมป์ แล้วก็รองรับชาร์จไวแบบ 18 วัตต์นะครับ แล้วก็มีกล้องเขาชูจุดเด่นเรื่องกล้องมาด้วยนะครับ กล้องหลังเขามีทั้งหมด 4 ตัวด้วยกันนะครับ ก็เขาชูจุดเด่นว่ากล้องตัวแรกก็กล้องตัวหลักก็คือความชัดอยู่ที่ 13 ล้านพิกเซลนะครับ แล้วก็ส่วน CPU เป็น Snapdragon 460 นะครับ ก็เป็น ความเร็วความแรงเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาดูสเปคตัว realme C17 คร่าวๆกัน แล้วก็ส่วนใครอยากจะไปซื้อนะครับ ก็สามารถไปซื้อได้นะครับ ตามร้านโทรศัพท์ทั่วไปนะครับ ก็สีนี้ที่ปิวได้มาก็จะเป็นน่าจะเป็นสี blue เนาะ มันจะเป็นออก blue blue ดำๆมาแต่ว่าสีดำปิวว่าไม่สวย ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ปิวก็เลยเลือกสีเป็นเขาเรียกว่าสี blue มาเดี๋ยวเรามาดูตัวข้อมูลนะครับ เจ้าตัว realme C17 เนี่ยนะครับ เปิดตัวเมื่อครั้งแรกวันที่ 2 ตุลาคม 2020 นะครับ ราคาเปิดตัวอยู่ที่ 4,999 บาทนะครับ ส่วนข้อมูลตัวเครื่องนะครับ ก็มาพร้อมกับหน้าจอแสดงผลเป็น IPS LCD 24 บิต 16 ล้านสี จอแสดงผลอัตราการสัมผัสหน้าจอจะเป็นแบบ 90 เฮิรตซ์กว้าง 6.5 นิ้ว ความละเอียดอยู่ที่ 720 คูณ 1,600 พิกเซลนะครับหรืออยู่ที่ 270 ppi มีสีให้เลือกทั้งหมด 2 3 2 หรือ 3 สีนี่แหละ แต่ ที่ปิวไปดูมาก็จะมีอยู่ 2 สีด้วยกัน ก็จะมีสีดำกับสีออกน้ำเงินฟ้า ระบบปฏิบัติการเป็น realme UI บน Android 10 นะครับ หน่วยประมวลผลนะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นแบบ Qualcomm Snapdragon 460 เป็น Octa Core ความเร็ว 1.8 กิกะเฮิรตซ์ หน่วยประมวลผลกราฟิกเป็น GPU Adreno 610 หน่วยความจำ RAM 4 ROM 64 นะครับ สามารถเพิ่ม micro SD card ได้สูงสุดที่ 256 กิกนะครับ บลูทูธขนาด 5.0 นะครับ มี USB Type C นะครับ 2.0 แล้วก็กล้องหลังนะครับ เขามีทั้งหมด 4 เลนส์ด้วยกัน กล้องตัวหลักความละเอียดอยู่ที่ 13 ล้านพิกเซลนะครับ ส่วนกล้อง ultra wide มีความละเอียดอยู่ที่ 8 ล้านพิกเซล ส่วนเลนส์ macro นะครับ ก็จะมีความละเอียดอยู่ที่ 2 ล้านพิกเซล แล้วก็เลนส์ depth 2 ล้านพิกเซลนะครับ หรือเขาเรียกว่าเป็น Quad Camera ก็คือ 4 ตัวด้วยกัน รูรับแสงขนาด f 2.2 มีไฟแฟลช LED ด้วยนะครับ แล้วก็ระบบโฟกัสก็จะเป็นแบบ auto focus นะครับ กล้องหน้ามีความละเอียดอยู่ที่ 8 ล้านพิกเซลนะครับ รูรับแสงขนาด f 2.0 ส่วนแบตเตอรี่นะครับเขาให้มาอยู่ที่ 5,000 มิลลิแอมป์รองรับชาร์จไวแบบ 18 วัตต์นะครับ นี่นะครับก็จะเป็นข้อมูลทั้งหมดที่ปิวได้นำมานะครับ จะเป็นเจ้าตัว realme C17 นะครับ ก็ถ้าใครสนใจนะครับ ก็สามารถไปซื้อได้นะครับตามร้านโทรศัพท์ทั่วไปนะครับ ก็อย่างแรกนะครับที่ปิวชอบในตัวเครื่องนี้ครับ ด้านหลังเขาจะเป็นแบบกระจกแบบกระจกนะถ้ามันน่าจะเป็นกระจกแบบเงาๆอ่ะนี่ เป็นแบบกระจกเงาๆถ้าโดนกับไฟมันก็จะสวยไปอีกแบบหนึ่ง ส่วนหน้าจอเขาจะเป็นแบบ เป็นแบบกล้องฝังไปใต้จอเลยนี่จะปิวจะเปิดให้ดู นี่เห็นไหม เขาจะฝังกล้องบนหน้าจอเลย มันก็สวยไปอีกแบบนึงนะ เพราะว่าเหมือนสมมติเราดูYouTube หรือเล่นโซเชียลมีเดียเงี้ยมันก็จะไม่มีการมาเกะกะ แบบลูกตาเรา เนี่ย เห็นไหม ในการ touch screen นี่ลื่นมากปิวแบบวันนั้นปิวลองใช้ไปแล้ว มันก็จะสวยเนาะส่วน รอบตัวเครื่องก็ด้านขวาประกอบไปด้วย ที่ ปุ่มเปิดระดับปุ่มเปิดปิดเครื่องแล้วก็ปุ่มกดระดับเสียงด้านบนก็ไม่มีอะไรนะครับ ส่วนด้านซ้ายมือก็จะมีที่ใส่ซิมการ์ดนะครับ เป็นแบบ 3 สล็อต ด้านล่างก็จะมีที่เสียบหูฟังขนาด 3.5 มิลลิเมตรแล้วก็จะมีอุยยุง ก็จะมีไมค์สนทนา แล้วก็จะมีที่ชาร์จแบบ micro USB Type C แล้วก็จะมีลำโพงไม่ค่อยเห็นเนาะ นี่เอาไปให้ดู นี่เห็นแล้ว ด้านหลังก็จะเป็นสแกนลายนิ้วมือ แล้วก็จะมีกล้องทั้งหมด 4 ตัว แล้วก็ จะมีไฟแฟลช LED เนาะนี่ ก็จะประมาณนี้แล้วกันสำหรับเจ้าตัว realme C17 นี้นะครับ ก็ใครนะครับสนใจที่จะเป็นเจ้าของเจ้าตัว realme C17 นะครับก็สามารถไปซื้อได้นะครับตามร้านโทรศัพท์หรือสั่งออนไลน์นะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับปิวก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับใครที่เข้ามาแล้วยังไม่ได้กด Subscribe ให้กับอยู่นะครับอย่าลืมกดติดตามปุ่มแสดงข้างล่างนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ปิวนะครับก็สำหรับคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรก็ต้องคอยติดตามชมครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย